สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำเมนูผัดกะเพราอีกแล้วค่ะทุกคนกะเพราแดงของเรานะคะ ปลูกเองในสวนค่ะ งามงามไหมคะทุกคนงามงามอยู่นะคะ แล้วเราก็มีพริกนะคะกระเทียมที่ตำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหอมใหญ่ค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะเป็นกะเพราอะไรคะทุกคน เป็นกะเพราเห็ดรวมค่ะ เรามีเห็ดมันปูนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งค่ะ ผึ้งขาลายเนาะ แล้วก็มีเห็ดร่มค่ะทุกคน แล้วก็มีเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน ผึ้งแม่มดนะคะ ที่ต้มน้ำทิ้งไปแล้วค่ะสองน้ำนะคะ เพราะถ้าไม่ต้มน้ำทิ้งพี่ก็จะขมค่ะ มามาค่ะ เรามาผัดกะเพราเห็ดรวมกันนะคะ หิวหิวแล้วค่ะ มาผัดผัดใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาพริกกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วมาผัดลงไปเลย เทลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอม ผัดผัดค่ะ ผัดผัดผัดพริกขี้หนูกับกระเทียมสับหอมแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดด้วยเลย ผัดทุกอย่างหอมแล้วก็ใส่พระเอกของเราค่ะ ลงไปเลยค่ะ เห็ดรวมค่ะทุกคน เห็ดรวมนะคะ ผัดกะเพราเห็ดรวม ปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะ หอมหอมมาก ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยรสดีเพิ่มความแซ่บค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ ชิมรสผัดกะเพราเห็ดรวมของเราเรียบร้อยแล้วได้ตามชอบแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ผัดกะเพราเห็ดรวมของเราค่ะ ร้อนๆอาหารจานด่วนของคนต่างแดนค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ หอมหอมมากเลยค่ะ หอมกะเพราด้วยค่ะ หอมกะเพราที่ปลูกเองจากสวนนะคะ มามาค่ะมาทานด้วยกันค่ะมาทานด้วยกันค่ะ
มามาค่ะ
ผัดกะเพราเห็ดรวมของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆ สวัสดี